ใครใครว่าคำว่ารักเข้าใจยากมันก็คงจะจริง สิ่งที่ฉันเจอ มีแต่เธอที่ฉันไม่เข้าใจ ใครว่าเก่งอย่างที่ฉันรู้ ทุกอย่างไม่รู้จริงๆ แค่เพียงเรื่องนี้ ที่เธอทำแปลรักหรือไม่รัก และไม่เคยรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร อย่างกับฉันรักเธอ เป็นอย่างนั้นใช่ไหมแปลกใจตัวเองซะจริงๆ เรื่องแค่นี้ฉันไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่เคยรู้ว่าเธอคิดอะไรทำอะไร มันยากเหลือเกินถ้าเป็นเรื่องหัวใจ ฉันรู้อะไรซะมากมาย ที่เธอทำแปลรักหรือไม่รัก ก็มันยากเหลือเกิน ถ้าเป็นเรื่องหัวใจ ฉันรู้อะไรซะมากมาย ยกเว้นเรื่องเธอ นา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  ฉันรู้อะไรซะมากมาย ยกเว้นเรื่องเธอ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องหมิงหมิงค่ะ
หมิงหมิงอันนี้พี่ปังปังนะคะ
มิงมิง พี่เม็ดเม็ด
อายุเท่าไหร่คะ
อายุจะแปดแล้วค่ะ ก็ จะถึงวันเกิดแล้วค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรครับ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นน้องเป็นสาวร้องได้ป่ะน้องเป็นสาวขอนแก่นเนี่ยร้องได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
เหรอ
เออขอฟังลูกทุ่งหน่อย
เออได้อยู่ค่ะ
อ่าสาวขอนแก่นอ่าขอฟังหน่อย
อ่า
พอได้นิดนึงค่ะ
เอาเลย
ได้
ค่ะ
เอาเลยไม่ต้องกลัว
เลยจ้ะตั้งสติ
น้องเป็นสาวขอนแก่น
โอ้โห
นิดเดียวจริงๆ
นิดนึง
เออนิด
เลยอ่ะ
จริงๆเลยเหรอ
นึงจริงๆเลย
โอ้ค่ะดีดีดีค่ะ
วักเดียวเลยเหรอ
<laughs> ลืมแล้วอะค่ะ
ปกติลูกเป็นคนเสียงแหบๆอย่างนี้อยู่แล้วปะคะลูก
ปกติก็พอดีพอดีอะค่ะ
พอดีพอดี
อ๋อ แหบพอดีแหบพอดีพอดี
แห่พอดี
มันตรงคำตอบคำถามไหมนี่มิงมิงเรียนร้องเพลงหรือเปล่า
เรียนอยู่ค่ะ แล้วก็แม่ช่วยฝึกสอนด้วยค่ะ
อ๋อเหรอครับคุณแม่
คุณแม่ร้องเพลงด้วยเหรอครับ
เออแม่หนูเป็นตำรวจค่ะแต่ก็
อ๋อ
อ้าว
ชอบร้องเพลง
ครับผม
อ๋อ
อย่างอย่างเพลงนี้หนูชอบเองเหรอคะลูก
อืม
ก็ทั้งแม่เลือกให้ทั้งหนูอยากร้องค่ะ
เหมาะเหมาะกับเสียงเหมาะกับเสียงมิงมิงมากเลยค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้อยู่ทีมใคร
ตอนนี้ เออ
พี่สุเมธแอนเดอะปังค่ะ
ไอ้เย้
ไปส่งอ่า
หมิงหมิง
ยินดีด้วยจ้า
หมิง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 จ้า นี่ปังปังนะคะหมิงหมิงปังปังไอ้นี่เหม็น